คุณโยมพิไลวรรณ ทากุนะครับ จากอำเภอสันทรายเชียงใหม่นู้นนะครับนี่ แต่ว่ามาเจอคู่บารมีที่หัวตะพานนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บ่หนาวปะโทบ่ทางเชียงใหม่
หนาวคักติว่า
เพชรตีว่าหนาวคักติ
หนาวอยู่ แต่ว่าบ่หนาวปานทางนี้ มันว่ามันบ่มีอันลมเนาะ
บ่มีลมติ <laughs> นะครับ ต้องเที่ยวไปเที่ยวมานะครับ บ้านเกิดอยู่ที่สันทรายเชียงใหม่โน่นนะครับ แต่ว่าสามีเกิดอยู่ที่นี่นะครับ สร้างบ้านอยู่ที่นี่ก็เลยกลับไปกลับมานะครับ อยู่ไปอยู่มาสามีก็เลยเสียชีวิตไปนะครับ เหลือแต่ภรรยาไว้นะครับ คุณพ่อสวัสดิ์ แม่วันนี บ่อสุขนะครับนี่ โยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อายุมากแล้วแต่สุขภาพดีนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สาธุ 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 สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านข้ามถนนแล้วนะครับ ช่วงที่วิกฤตที่สุดก็คือตอนข้ามถนนนี่นะครับนี่ โดยเฉพาะสายยาวๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ เมื่อก่อนเป็นถนนเลนเดียวนะครับ ก็เลยบิณฑบาตในช่วงกลับนะครับ ช่วงมานี่เดินมาเฉยๆนะครับ พอเป็นถนนสี่เลนนะครับ จะให้ญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ข้ามถนนมันลำบากนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยตัดสินใจนะครับ บิณฑบาตทั้งเดินมาและก็เดินกลับนะครับ เพื่ออนุเคราะห์แก่ญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ไม่ต้องลำบากข้ามถนนนะครับ เด้อ แต่ค่อนข้างจะลำบากตอนพระข้ามถนนนะครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่า
มื้อนี้สิได้ไปหาหมอตัวขะน้อย
เอ้า
หมอนัด
หมอนัดติ หมอนัดนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุคนเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ เอาเป็นหยังละมื้อนี่
รถมาล้มกัน
โอ้ย นะครับ